สำนักข่าว BBC รายงานว่า องค์การจัดงานล่าสัตว์ในนิวซีแลนด์ประกาศยกเลิกการแข่งขันล่าแมวจร หลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับการจัดแข่งขันให้เด็กๆล่าแมวจร ทั้งยังมองว่าเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีพฤติกรรมชอบฆ่าสัตว์ ขณะที่บางส่วนอยากให้จัดการแข่งขัน เพราะมองว่าแมวจรเป็นพาหะนำโรค และอาจรบกวนระบบนิเวศได้ โดย Organizer ผู้จัดงานล่าสัตว์ประจำปีในแคว้นแคนเทอร์เบอรีตอนเหนือ ประกาศกติกาใหม่ในปีนี้ โดยเปิดโอกาสให้เยาวชนที่มีอายุ 14 ปีหรือต่ำกว่า สามารถลงแข่งขันล่าแมวจรได้ ซึ่งเยาวชนถูกพร่ำสอนมาว่าไม่ให้ฆ่าสัตว์เลี้ยง แต่ในทางกลับกัน การแข่งขันนี้กลับส่งเสริมให้เด็กๆฆ่าแมวจรให้ได้มากที่สุดเพื่อรับเงินรางวัล ซึ่งเด็กที่ฆ่าแมวจรได้มากที่สุดจะได้รับเงินรางวัล 250 ดอลลาร์นิวซีแลนด์ หรือกว่า 5,300 บาท ขณะที่สมาคมป้องกันการทารุณกรรมสัตว์แห่งนิวซีแลนด์กล่าวว่า รู้สึกโล่งใจที่กิจกรรมสำหรับเด็กที่เกี่ยวข้องกับการยิงแมวจรนี้ถูกยกเลิกไป ตนมองว่าเด็กๆ รวมถึงผู้ใหญ่ไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างแมวจร แมวเร่ร่อน หรือแมวเลี้ยงได้ จึงเกรงว่าอาจจะโดนลูกหลง ทั้งนี้ในปัจจุบันนิวซีแลนด์มีแมวเลี้ยงประมาณ 1.2 ล้านตัว ส่วนแมวจรมีจำนวนมากเป็น 2 เท่าของแมวเลี้ยง ดังนั้นมาตรการควบคุมประชากรแมวจรที่ดุร้ายกลายเป็นประเด็นถกเถียงอย่างร้อนแรงในนิวซีแลนด์ เพราะสัตว์เหล่านี้ถือเป็นภัยคุกคามหลักต่อสายพันธุ์สัตว์พื้นเมือง